สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แม่ซิมอนสิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนสิออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องเอ้ย ครึ้มๆ แต่ว่าก็2 โมงเช้าแล้วเด้อจ้า ก็ยังหนาวๆ มืดๆ คนเขาเตรียมออกไปเฮ็ดงานแล้ว แม่ซิมอนก็สิย่างออกไปเฮ็ดงานคือกัน ให้สามีไปส่งเด็กๆ ไปโรงเรียนจ้า
Doei doei กินแลนด์ บรรยากาศทำงานหลายๆ คนจ้าพี่น้อง
ไปเฮ็ดงานก็ต้องกลับมาฮับลูกพี่น้อง ชีวิตประจำวันมาเบิ่งแม่ซิมอนมาฮับลูกเด้อจ้า มาพี่น้อง เลิกงานแล้ว แล้วก็มาฮับลูก ลูกก็พุ้นแล้ว จักก็แล่นไปยังไวเลย สงสัยสิตื่นเต้นกับอันในหอย แม่นบ่ สงสัยหอยอีกแล้ว หอยทาก หอยทากหนีหน้าหนาวพี่น้อง ยืนเบิ่งงงไปงงมานั่นล่ะสองแสบพี่น้องเอ้ย สีกาฮ้องกากกากกากพี่น้อง 9897 อยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาอยากหัวเตียวเลขเด้อจ้าเด้อ ท้ายคลิปแล้วก็ขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมจ้า ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย
อ่ะ สปริง one two three สปริง สปริง ติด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  ใกล้กันมามิ ใกล้กันมามิ อ่ะ สปริง สปริง ติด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 